สื่อมวลชนนี่ช่วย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 ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้นะครับสี่ตัวนี้นี่นะครับไม่ใช่มุสลิมนะครับคนละศาสนากับอิสลามนะครับ มันถึงอธิบายได้ว่าพวกนี้ทำไมฆ่ามุสลิมได้ก็ก็คนละศาสนากันไง คนละศาสนาคนละความเชื่อ คนละความศรัทธากันไงครับพี่น้อง พวกนี้นะครับก็คือพวกลัทธิหรือศาสนาชีอะ ชีอะเขาเรียกกันชีอะนะครับ สำเนียงมุสลิมเขาเรียกว่าชีอะ พวกชีอะนี่คนละศาสนากับอิสลามนะครับ คนละศาสนาเลยอย่างคนคนนี้นะคูเมนีเนี่ยที่เป็นผู้ปฏิวัติอิหร่านนะครับเขา เขาได้ดำริให้อิหร่านนี่เป็นประเทศมหาอำนาจ ได้สะสมอาวุธนิวเคลียร์แต่ไม่เคยยิงกระสุนตัวเดียวนะครับลูกเดียวไปยังประเทศอิสราเอล แต่ไปทำสงครามไปรบไปสร้างความปั่นป่วนทั่วโลกมุสลิมเลย คนนี้ก็เหมือนกันนะครับปั่นป่วนทั่วโลกคนนี้ก็เหมือนกันฮิสบุลลอฮ์เนี่ย ชื่อฮัสซันอะไรก็ไม่รู้ สี่ตัวนี้นะครับที่อยู่ที่เรียกว่าเป็นตัวบ่งกอบ่งการให้สถานการณ์ปัจจุบันนี้ในตะวันออกกลางนี่มันปั่นป่วนไปหมดเลย พี่น้องประชาชนชาวไทยสื่อมวลชนนี่ต้องต้องรับรู้นะครับเรื่องนี้เพราะสื่อบ้านเรานี่ไม่ค่อยรู้และไม่ค่อยประกาศให้คนรับทราบเขาเข้าใจกันนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศซีเรียนี่มันเป็นมุสลิมฆ่ากันเองไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นไปไม่ได้เป็นมุสลิมด้วยกันแล้วก็ฆ่ากันนั่นเป็นไปไม่ได้ ถ้าฆ่ามุสลิมอย่างนี้แล้วนี่ไม่ใช่มุสลิมซึ่งคนคนนี้นะครับตัวนี้เนี่ยตัวเงินตัวทองตัวนี้บาชาร์อัลอาซัดเนี่ย เนี่ย
ชื่อไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไอ้นี่นะครับตัวเงินตัวทองแล้วก็นี่พี่น้องมานี่คือกอดดาฟีอันนี้เรียบร้อยแล้วประชาชนก็ได้พิพากษาแล้ว ก็ไปถูกจับที่ท่อน้ำเสียนะครับแล้วก็ถูกจัดการแล้วคนนี้ก็ไม่นานนะครับบาชาร์อัลอาซัดไม่นาน และตัวแทนของเขาที่อูที่ไหนก็ตามก็ไม่นานนะครับ พระผู้เป็นเจ้านี่นะครับได้ ดำรัสไว้ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ชัยชนะย่อมขึ้นอยู่กับผู้ศรัทธา ที่ยึดมั่นในหนทางของพระองค์ท่าน สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ช่วย ได้ช่วยสื่อสารช่วยช่วยบอกผู้คนทั้งหลายด้วยนะครับว่า ฆาตกรรมที่กำลังเกิดขึ้นที่ประเทศซีเรียไม่เคยปรากฏ ไม่เคยปรากฏในสงครามที่ หนึ่งที่ใดแห่งหนึ่งแห่งใดสมัยหนึ่งสมัยใดนี่ไม่เคยปรากฏแบบนี้เลย เข้าหมู่บ้านนะครับ ไปฆ่าหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านรวมทั้งเด็กและสตรีเนี่ยไม่เคยนะครับ ปกติแล้วในสงครามมันจะโหดเหี้ยมขนาดไหนเนี่ยเข้าไปฆ่าใครนี่ก็ต้องฆ่าแล้วก็ฆ่าฆ่าคนโตฆ่าคนที่อายุมากแล้วแต่เด็กและสตรีเนี่ยเขาไม่แตะต้อง ยิ่งคนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ได้เลย เด็กและสตรีเนี่ยตามพจนาของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามแตะต้องโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามแตะต้องโดยเด็ดขาด สิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่อยากจะให้พี่น้องได้ตระหนักที่มาที่นี่นะครับ พี่น้องผู้ชุมนุมต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ท่านได้มาปรากฏตัวที่นี่เพื่อเป็นคำตอบต่อพระผู้เป็นเจ้าว่าเราประณามเราไม่เห็นด้วยและอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ประณามอย่างเดียว เรายินดีเราพร้อมถ้าเรามีความสามารถไปช่วยเหลือพี่น้องชาวซีเรียไปสู้รบกับพี่น้องที่กำลังต่อต้านบาชาร์อัลอาซัดเนี่ยเราจะไป อัลลอฮฺอักบัร ตักบีร ตักบีร นี่คือความพร้อมของทุกคนที่มีความที่มีความชอบธรรมในสัจธรรม